ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับมาเลยมาโฮมเอ่อโฮมฟางนะครับ ที่จริงก็โฮมเสร็จแล้วนะครับโฮมเสร็จแล้วล่ะนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปเบิ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นฟางเข่าที่ผมตีนะครับ ที่ผมตีอยู่หน้าบ้านนะครับได้เขาบล็อกกี้ถุงดอก <laughs> ครับ โฮมฟางเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับโฮมฟางนะครับ อ่าที่จริงก็สิโฮมแบบ ต้นไม้ทั้งหมดนี้เลยนะครับเดี๋ยวสิถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับอ่า ตอนโฮมเสร็จนะครับตอนนี้กำลังโฮมทั้งรางอยู่นะครับ เดี๋ยวโฮมเสร็จย่ำใดก็สิ เอ่อค่อยๆถ่ายคลิปไปนะครับ อัพค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยนะครับ เหนียว นะครับอันนี้ผมฟังทุเรียนนะครับส้นฟังทางนี้สิมีอยู่ ทุเรียนรุ่นเนี่ยนะครับ มีสิบแปดต้นนะครับ มีสิบแปดต้นเพิ่งปลูกไปอ่าเพิ่งปลูกซ่อมไปอยู่ สามต้นนะครับที่มันตายนะครับ ยิงมันตายหาต้นนะครับ อีกซ้อนต้นหนึ่งผมก็เลยเอาอย่างอื่นใส่แทนนะครับ อันนี้ยอดอืม ยอดเดินนะครับ ยอดมันเดินดีนะครับผมก็ อันนั้นเดียวดีใจไรนะครับว่ายอดมันเดินบ่เออหากมันเดินนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเดินนะครับ อ่า มีอยู่นี่มีสิบแปดต้นนะครับมีสิบแปดต้นนะครับผมก็โฮมฟางทั้งหมดแหละนะครับ เอ่อ ตอนหดน้ำนะครับหดน้ำมันก็สีซุ่มนะครับถ้าสังเกตเบิ้งก็รอรอขอบขอบนี่นะครับขอบขอบ ขอบขอบพื้นผมก็สีซุ่มไปหมดนะครับ ซุ่มซุ่มซุ่มเฟี้ยงนะครับ พอหดน้ำแล้วมันสีซุ่มโดนนะครับ พอหดน้ำมันสีซุ่มโดนเนี่ยครับยอดมันเดินนะครับนะ นะครับ ยอดมันเดิน เดินดีครับเดินเลยหวัง ความหวัง หวังว่าสิได้ไงนะครับปีหน้าก็สิได้ไงก็นี่นะครับ อย่างหน่อยเดือนเดือนละเดือนละเทือสองเดือนเทือสามเดือนเทือยอดเดิน ก็ยังดีนะครับเนาะผมก็บ่เคยปลูกทุเรียนนะครับ สังเกตมันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นกล้วย กล้วยนี่เป็นกล้วยอันนั้นนะครับเด้อ อ่า กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมอันนี้เป็นกล้วยหอม อ่าคู่ที่ปลูกทุเรียนเนี่ยผมก้นก้นกล้วยออกนะครับก้นกล้วยออกกล้วยกล้วยกล้วยเก่าเดิมที่มันเป็นกล้วยเอ่อกล้วยน้ำว้านะครับ อ่า นะครับหลุมหลุมจะยกข้างๆเลยนะครับอันนี้ต้นทุเรียนอันนี้ปลูกกล้วยนะครับ หลุมกล้วยสองฝั่ง อ่าที่กิ่งกล้วยผมปลูกระยะห่างกันประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรแล้วก็เอาทุเรียนมาปลูกตรงกลางก็คือทุเรียนกับต้นกล้วยสิห่างกันอย่างเมตรหนึ่ง นะครับ ห่างกันทุเรียนกับต้นกล้วยห่างกันอย่างละเมตรหนึ่งนะครับ แล้วที่นี่ผมก็เลยเอาต้นกล้วยออกนะครับเอาต้นกล้วยออก ตอนนี้เอากล้วยหอมมาใส่นะครับ คู่คู่ที่ปลูกเป็นทุเรียนมันสิเป็นแถวไปจังซี่ครับ เป็นแถวนี่นะครับ มาที่นี่ข้างๆนี่ก็สิมีกล้วยอันนั้นอยู่กล้วยหอมโอ้ยกล้วยกล้วยน้ำว้าอยู่ครับ อ่าซุ่มซุ่มตัวนี้มันใหญ่แล้วนะครับซุ่มตัวนี้มันใหญ่แล้วบัดที่นี่ผมก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่าถ้าเอาปีก่อน อีกอย่างเอ่อพันธุ์กล้วยผมท่านใหญ่นะครับ พันธุ์กล้วยผมท่านใหญ่ก็เลยเอ็น ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวรอกล้วยใหญ่พอดีห้าซุ่มนี้มันได้กินหน่วยนะครับ ห้ามันได้กินหน่วยห้าปีออกนะครับก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ก็เลยเอากล้วยหอมมาปลูกนะครับอันนี้อันนี้มันมีเบี้ยแล้วนะครับ อ่ามีนอแล้วก็เลยเอาเอากล้วยมันมากลนปลูกนะครับกลนปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ <laughs> ยอดเดิน ใบเก้าก็สิโล่นออกหมด ยอดไม้ก็สิขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมเอากล้วยหอมมาปลูก เอากล้วยหอมมาปลูก มีต้นนี้นะครับยอดท่านได้เดินอ่าสิบแปดต้นนี่มีอยู่สองต้นมั้งครับสองต้นหรือสามต้นที่ยอดท่านได้เดินนะ ที่เหลือก็โอเคนะ เดินดีนะครับแล้วก็มีต้นปลูกไม้นะครับ ต้นปลูกไม้นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ถ้ายอดออกมากอะเป็นรอบสองนะครับเนี่ย ยอดเดินออกมาแล้วเนี่ยครับเวลาหดมันซุ่มไปหมดเลยนะครับนี่ นะครับมันสิซุ่ม ไปหมดเลยของผมมานะครับเป็นหัวปีกปีผีเสื้อนะครับหัวน้ำ ปีกผีเสื้อพุ่งเลยนะครับอันนี้ก็เป็น นะครับ อายุประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ยอดออกมากก็สิเป็นรอบสองแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ โฮมเฟียง อ่าเฮ็ดให้มันซุ่มนะครับอยากรู้ว่าทุเรียนแข็งแรงบ่แข็งแรงนะครับอ่าปลูกจัก เดือนสองเดือนสองเดือนนะครับ ปลูกจักเดือนสองเดือนแล้วก็อ่า อ่าบ่ต้องรดน้ำนะครับจักสามมื้อเบิ่งลองเบิ่งนะครับ อ่าถ้า ถ้ามันแข็งแรงนะครับแข็งแรงหากเดินไปไกลแล้วนะครับแข็งแรง อ่ามันสิบ่ตายนะครับมันแข็งแรงมันสิบ่ตายเลยนะครับ ยอดเดินดีนะครับตอนนี้มันยังหน่อยอยู่มันยังอันยอดมันยังหน่อยอยู่ นะครับ อันนี้ก็สิเป็นซุ้มปลูกใหม่นะครับ ซุ้มปลูกใหม่ผมห่มฟาง เพิ่งห่มแล้วครับเพิ่งห่มฟางก็เลยถ่ายมาเบิ่งถ่ายคลิปเบิ่งนะครับ ทุเรียนอันนี้ซุ้มปลูกใหม่นะครับปลูกปลูกโดยบักกี้มือเองนะครับ ซื้อมาวันวันที่เท่าใดเองนะครับเพิ่งปลูกนะครับ อายุประมาณนี้อ่าข้างล่าง อันนี้เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำ ใส่หดทุเรียนใส่หด หดทั่วหน้านั่นแหละครับหกไร่นะหกไร่สามงานเกือบเกือบเกือบเจ็ดไร่นะครับ น่าเกือบเจ็ดไร่นะครับ สิบแปดต้นนะครับอยู่นี่เลยสิบแปดต้นนะครับอยู่เอ่อต้นทางเขาเลยสิบสองนะครับเป็นสามสิบ อยู่ทางล่างก็สิมีต้นใหญ่นำหยังนำก็เกือบสี่สิบต้นนะครับ ทุเรียน ห้างเทียสอมไหล ปลูกหลายตายหลายนะครับแม่บ้านผมห้างเดียวเริ่มท้อแล้ว <laughs> แล้วสิซื้อมาอีกอยู่ครับก็สิซื้อมาซ่อมอีกอยู่นะครับ ซื้อมาซ่อมอีกนะครับอยากได้อีกอยู่นะ อืมเนี่ยครับอ่ามันยอดมันเดินมันก็มันก็โอเคนะนะฮะอ่า อืม อืม โอเคนะครับผมฟัง เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆครับว่าอัปเดตไปเรื่อยๆว่า อ๋อเนี่ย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 ครับโอ้ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้านะครับลอกเครือนี่ครับลอกเครือนี่แก่นะครับ กล้วยเครือกล้วยเครือนี่แก่ปุ๊บนี่ก้นออกหมดเลยนะครับอันนี้คือมันเป็นเครือแล้วผมก็เลย ท่านในอันท่านในเอาออกนะครับมันเป็นเครือแล้วผมก็เลยท่านเอาออก เดี๋ยวรอเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นเครือคือกันนะครับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าคือกัน นะครับเนี่ย นี่เป็นเครืออยู่นี่นะฮะ นี่ต้นทุเรียนอยู่ข้างๆ <laughs> อยู่ข้างๆเดี๋ยวพอเป็นเครือปุ๊บก็สิขุดออกทันทีนะครับอืม อืม ใบไหลก็เก่าใบไงก็เก่านะครับมันก็โอเคนะผมก็ผมก็โอเคผมละผม สำหรับผมคนบ่เคยปลูกนะครับ ผมรู้สึกว่ายอดถ้ายอดมันแตกออกมาใหม่ผมก็อันนั้นนะครับผมก็ ก็ถือว่ามันมันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่หากมันเดินหากมันยัง ไปนะครับอืม นี่ยอด ยอดไม้มันเดินออกมา ก็ถือว่าโอเคนะครับอืม โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณ ที่เข้ามาชมมาฟังนะครับเอออ่ะเดี๋ยวอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยเอ่อคาเวนดิชนะครับดีใจอยู่ นะครับนี่มันขึ้นแบงมันแท่งขึ้นมานะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับปลูกไว้นะซื้อมาสิบต้นนะครับ เดี๋ยวถามมันไงจะได้อัปเดตเบิ้งนะครับ อ่าจักเดือนก่อนจักเดือนเดือนหนึ่งมันก็สิ ซ้ำได้เนาะมันถ้าในแท่งหักขนาดกล้วยหอมซุ่มมันซุ่มเนี่ยซุ่มเนี่ยครับกล้วยหอมที่ผมเอามาปลูก ผมเอามาปลูกแท่งกล้วยน้ำว้าเพราะว่ามันอยู่ข้างทุเรียนนะครับนี่ทุเรียนนะครับ นะครับผมเอามาปลูกแท่งกล้วยน้ำว้ามันก็ ใช้เวลาสองเดือนสามเดือนนะครับยังจังสิออกมาสินะครับนี่ ยังสิออกมานะครับ อันนี้ก็ รอเบิ่งกันอยู่ครับคาเวนดิชว่ามันสิแตกออกขางหรือว่ามันสิเป็นยังไงนะครับผมก็ก้นเอ่อกล้วยกล้วยน้ำว้าออกนะครับสิบลมนะ แล้วก็เอากล้วยหอมลงนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ